และช่วงท้ายจะเป็นการแสดงของอำเภอมโนรมขอสดุดีนักรบไทยขอส่งกำลังใจแด่ทหารกล้าทุกนายที่เสียสละปกป้องอธิปไตยของชาติไทย เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วกระผมขอรับชมการแสดงมโนรมรำลึกแม่ผ่องศรีและสดุดีนักรบไทยณบัดนี้
บนรถไฟก็ต้องมีน้ำขายด้วยนะ
ใครยังไม่ได้
<laughs>
ใครรานใครรุกดาว แดนไทย ไทยรบจนสุดใจ แผ่นดิน เสียเนื้อเลือด รังไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพ ไปเสียสิ้น ชื่อกอง เกียรติงาม หากสยาม ยังอยู่ยัง ยืนยง เราก็เหมือน อยู่คง ชีพด้วย หากสยาม พินาศลง ไทยอยู่ ได้ลือ เราก็เหมือน หมอดมวย หมดสิ้น สกุลไทย เหล่าทหารผ่านศึก ผู้คึกคัก ผู้มากศักดิ์มากสี ดีสดใส เป็นผู้พีชีวาตเพื่อชาติไทย ผู้ต่อสู้ผู้ยิ่งใหญ่ต้องภัยพาน เตือนความทรงจำ ให้รำลึก ย้อนความรู้สึกร่วมสมัย ว่าผ่านศึกสงครามแล้วยามใด นึกถึงไว้วีรบุรุษนักรบนิรนาม
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายก่อนไกลปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายปอดไกลปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยาม เล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกยาม สนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
ครับจบแล้วครับสำหรับการแสดงในชุดมโนรมลำลึกแม่ผ่องศรีสดุดีนักรบไทยนะครับ ครับใช้เวลา สิบเอ็ดนาทียี่สิบสามวินาทีครับ ครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอบุญยฤทธิ์เยี่ยมยอดนายอำเภอมโนรมนะครับ รวมทั้งคณะนักแสดงทุกทุกท่าน
พระบรมขอบคุณครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะสั่งนายอำเภอได้ นายอำเภอ